สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับวันนี้ก็มารีวิวสินค้ากันอีกแล้วนะครับอ่าเป็นคิวของ อ่าที่จับโทรศัพท์นะครับผมที่ยึดที่จับโทรศัพท์ในรถนะแบบหนีบคอนโซลเดี๋ยวมาดูกันหน้าตามเป็นไงนะครับ
OHMSHOWstudio.
เอ็น ชูเวฟมามาแล้วนะครับ ชูเวฟอ่ามันเป็นแบบหนีบคอนโซลนะแล้วก็ใช้แบบหนีบแบบนี้นะครับ อ๋อเขาแยกชิ้นมาเราต้องมาประกอบเองนะเป็นหัว นี่เป็นหัวบอลนะครับมันเป็นหัวบอลหนีบกันนี้ อ่า อันนี้คือนึกออกนึกหน้าต่างมาตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ไปหนีบกับคอนโซลรถนะ ไอ้ตรงหน้าตรงที่เราขับรถแล้วข้างหน้าเราอ่ะ มันก็ใช้ได้ไม่ทุกรุ่นหรอกครับใช้ได้เฉพาะรุ่นที่มันที่มันสามารถหนีบได้แบบนี้นะครับ ที่มันจะต้องเว้าเข้าไปหน่อยนะเออต้องลองดู อ่าตัวนี้เป็นบอลใส่เข้าไปด้านนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอานี้ เสียบเข้าไป ชวบ อ่าอันนี้ยืดได้อ่านะครับ สปริงแล้วก็ไขอันนี้ให้แน่น อ่านะครับ ถ้าแน่นไปก็คลายออกเราเราปรับเดี๋ยวมันต้องไปปรับตำแหน่งปรับมุมในการ ติดตั้งโทรศัพท์ด้วยอีกทีหนึ่งนะเพราะเวลาเราเนี่ยมันจะเสียบเข้าไปด้านนี้นะครับอันนี้เป็นหน้าคอนโซลโทรศัพท์ใช่ไหมอันนี้มันต้องเสียบเข้าไปแล้วใช้ตัวนี้เป็นตัวล็อก เนี่ยเสียบเข้าไปนะแล้วใช้ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ต้องไปลองดูอีกทีหนึ่งต้องไปลองติดในรถให้ดูก่อนนะแล้วจะได้เล่าให้ฟังว่ามันโอเคไหมขับเขับอะไรแล้วมัน work ไหมนะครับ เพราะว่าอันที่มันติดกระจกอะใช้รุ่นใช้รุ่นที่มันติดกระจกแล้วผมเบื่อแล้วไงเออเวลามันโดนอากาศร้อนแล้วมันชอบหล่น ชอบหลุดจากกระจกลงมานะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนดูลองหาวิลองหาวิธีอย่างอื่นดูมั่งนะ อ่าต้องลองดูนี้ดูเอางี้ตอนนี้ราคามันแค่สามสิบห้าบาทเองนะครับผมซื้อจาก Shopee เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไปให้นะครับ ใครผูกกับ AirPay ก็ส่งฟรีไปไม่ต้องเสียค่าส่งนะเดือนละสองครั้งนะก็รวมรวมรวมกันมาซื้อนะครับเดือนหนึ่งซื้อไปเดือนทีต้นเดือนทีได้เดือนละสองครั้งพอดีผมว่ากำลังดีนะเออเราไม่ได้ซื้อประจำแบบว่าซื้อ ระหว่างเดือนช้อปปิ้งกันจนอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ซื้อกันตามตามเท่าที่เราจะซื้อได้เนาะเออก็ผมก็พยายามหาของที่มันราคาไม่แพงอ่ะเอามารีวิวให้ดูนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องใช้ของดีมียี่ห้อมีแบรนด์ตลอด อ่าก็ดูว่ามันสินค้ามันวัสดุมันน่าจะ ดีไหม work ไหมนะครับก็มาเล่าให้เพื่อนๆใน YouTube ฟังกันนะครับเดี๋ยวไปลองติดตั้งในรถดูนะแล้วจะได้เล่าให้ฟังกันว่ามัน work ไหมมันเป็นไงบ้างกันแล้วกันนะ โอเค อ่าสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะลองเอานะครับ ที่หนีบโทรศัพท์ตัวนี้นะที่ที่ที่ผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยนะครับ มาติดกับคอนโซลรถตัวนี้นะอ่าที่มันเป็นคอนโซลรถของผมตัวนี้รถรถผมตัวนี้เป็นรุ่นอ่าเป็นนิสสันนีโอนะครับผมเป็นรถเก๋งนะเก่าและประมาณ รุ่นตั้งแต่ปีประมาณปีสองพันหนึ่งนะซึ่งคอนโซลมันเป็นลักษณะนี้พอดีนะครับ แต่ว่ามันก็จะตรงนี้ช่วงนี้จะกว้างเหมือนกันนะเคยเป็นปากฉลามนะครับ ตรงนี้จะเล็กแล้วตรงนี้จะเล็กแล้วข้างในนี้ก็จะมากว้างนะครับ ก็จะลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมแต่ดูลักษณะแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ น่าจะใช้ได้นะ เดี๋ยวลองดูเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นีโอ อ่าอันนี้เดี๋ยวจะลองใส่หนีบเข้าไปให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับแนะนำให้เอาแนะนำให้เอาตัวที่มันเป็นตัวยืดปรับขนาดของโทรศัพท์เนี้ยเอาไว้ด้านบนนะครับ เอาไว้ด้านบนนะเอาไว้ด้านบนของตัวหนีบมันนะครับ ทีนี้เวลาใส่เราก็อ้าอ้าพลาสติกตัวล่างออก นี่นะครับ ค่อยๆอ้านะไม่ต้องกลัวมันหักนะครับค่อยๆนี่ พอมันเริ่มใส่ไปแล้วเราก็ดันเข้าไปเลยนะครับกรึ๊บอ่าดันเข้าไปได้แล้วแค่นี้เองนะครับ นี่มองเห็นไหม นี่อยู่แล้วแค่นี้เองนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตำแหน่งเขานะครับ ทีนี้มันก็จะมีรูปแบบของการใส่โทรศัพท์เนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบนะ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แบบแรกก็คือจะใส่เป็น แนวนอนแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่าก็สะดวกดีนะครับ ดูแผนที่หรือว่าอะไรถือว่าบางคนก็ไม่ได้ดูอะไรหรอกแต่ว่าในรถมันไม่มีที่วางโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็วางตรงนี้ได้นะครับ ดูแผนที่ อ่าหรือว่าวิดีโอคอลอะไรเงี้ยมันทำได้นะโดยที่มันไม่ต้องละสายตาจากถนนมากนะนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เวลาตรงนี้เวลาจะใส่มันต้องแบบเอามือช่วยหน่อยต้องใช้สองมือนะ อีกแบบหนึ่งนะครับมันจะเป็นแบบแนวนอนแบบนี้นะครับ แบบตั้งนะ ทีนี้เพราะทีนี้บางแอปเนี่ยบางแอปเนี่ยมัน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  มันต้องใช้โทรศัพท์แบบตั้งอะไรอย่างเงี้ยเออผมเคยนะอ่าหลายๆแอป มันต้องใช้โทรศัพท์แบบตั้งนะครับทำให้มันมันใช้ใช้แนวนอนไม่ได้ก็ต้องตั้งแบบนี้ใช้นะครับ ถามว่าขับรถไปเนี่ยใช้ได้ทั้งสองอย่างนะทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับ ถือว่าไม่ถือว่าไม่บดบังทัศนียภาพในการขับขี่มากนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่โล่งไม่โล่งเหมือนกับ เหมือนกับอ่าที่มันไม่มีอ่ะเหมือนกับเออคือแต่ว่าถามว่ามันก็ไม่ได้บังสายตาอะไรมากนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวผมจะลองขับรถให้ดูเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะการเวลาเราจะใช้ ไอ้แบบเนี้ยนะครับ อ่าเดี๋ยวตามไปดูกัน อ่านี่ก็มาถ่ายให้ดูเลยนะครับว่า คือตำแหน่งที่วางเนี้ยผมขับรถเนี่ยมันก็ไม่ได้บังสายตามากนะนะครับ โดยเฉพาะเป็นแนวตั้งเนี่ย เราก็ชะเง้อชะเง้อนิดนึงนะมองเออถ้าเกิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้โทรศัพท์แนวตั้งก็จะต้องประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยมันก็จะ แทบไม่มีผลต่อการขับขี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นแนวนอนให้ดู นะครับโอเคเลยนะครับคือถือว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้มีผลต่อการขับขี่เลยนะเออมันมันมัน มันมันก็ เกินไอตัวคอนโซลรถเกินพวงมาลัยมานิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าสายระดับสายตาระดับความปลอดภัยทัศนวิสัยในการขับขี่ยังดีอยู่นะครับโอเคใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวยึดนะก็แน่นหนาดีนะครับ ถ้าใครมีเทปสองหน้าก็เอาเทปสองหน้าช่วยช่วยติดไปด้วยอีกแรงหนึ่งนะเออจะจะเพิ่มความแน่นหนาให้เขาได้นะครับ อ่าโอเคจอมันดับไปแล้วนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เอามารีวิวให้ดูนะก็ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ที่ยึดโทรศัพท์ในรถอยู่ก็แล้วกันนะครับมันมีหลายแบบคือว่าผมเบื่อไอ้ที่มันติดกระจกแบบนี้แล้วพอมันเจอความร้อนเจออะไรแล้วมันชอบหลุดชอบหล่นลงมานะเออผมเจอบ่อยมีปัญหาบ่อยนะครับ ก็เลยก็เลยลองเปลี่ยนดูมาเจอรุ่นแบบนี้ก็ลองมาใช้ดูปรากฏว่าถ้าเป็นแนวตั้งก็จะ มันก็จะน่านิดมันก็จะแบบมีมานิดนึงแต่ไม่ถึงกับขั้นแบบบางจนจนทัศนวิสัยในการขับขี่ไม่ใช้ไม่ได้เลยอะไรอย่างนั้นนะครับ พยายามใช้เป็นแนวนอนแต่บางแอปต้องใช้เป็นแนวตั้งก็ก็เสียบเป็นแนวตั้งได้นะถอดมาก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเจออะไรดีๆแล้วก็จะเอามารีวิวให้ดูกันนะผมก็จะเน้นแต่ของถูกๆนะครับเอามารีวิวให้ดูเพื่อนๆจะได้มีตัวเลือกในการจับจ่ายใช้สอยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ